32ธันวาปีก่อนผู้หญิงกับผู้ชายบางคู่ก็พอดีกันแต่บางครั้งผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เข้าใจกันเพราะคนบางคนชอบทำตามใจตัวเองแบบสที่โทรออกอ่ะ เบอร์เรานะเราเรา,เราไม่ได้ขอเอานะเธอขอเราให้อ่ะปลายทางมันก็เหมือนกันนนัแหละเดี๋ยวนะนายแกมึงเป็นใครถ้าไม่จำเป็นอะหลังสีทุ่มอย่าโทรมาน,นะฮูฮ้ยมมึงไม่เอากูขอนะผู้ชายแบบนี้อะโลกส่วนตัวมันเยอะมึงอะเอามันไม่อยู่หรอกทั้งวงมีคนเดียวเนี่ยเหรอมีสองคนครับเป็นดูโอแบนดครับ แต่งตัวเนี่ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะมันเป็น,นสาาไตล์รับไมาความว่ายังไงผมไม่อินดี้ครับผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครผมไม่เน้นขายไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะกูพ่อเจอสาวมาเห็นแล้วหัวใจต้นแรงไปซัามาไหมยัง มึงเจอเขาจะไปคิดแต่ง้นได้ไงทําไมไม่ซ้าเรารู้การซ้ากันเนี่ยมันเป็นศิลปะไปกลับไปซ้ำเขาป้าไอ้เขียไม่ได้อยากได้ร่างกายเขาหรอกกูอยากได้วะมัม่ง่ะคนเต็มทั้งพ่อทั้งลูกอะแกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงมาวะมึงคิดถึงมันมึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่ายอีชายร่างกายเปลืองมึงทอดสะพานให้มันะอะไรของมึงอะคือว่าจะชวนกินข้าวอ่ะ ฉันขี้เกียจไปอ่ะนายไปเถอะเราไม่ได้ชวนไปไหนเราชวนกินข้าวเราทำข้าวมาเองกล่องหนึ่งให้เราอีกกล่องหนึ่งให้เธอไงอแม่หนูว่ามันเกินไปแล้วนะเกินไปยังไงเกินมาคนหนึ่ง จะฝากของไว้เพื่อนเขาหน่อยได้ปะอะไรวะเข็มกัดลูกหัวใจเขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ยโคตรอยากเจอเลยอ่ะกูอยากโดนอ,ะอ่ะ เราจะมาบอกเธอว่าถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้แต่หัวใจเราอ่ะหล่อมากฮสุดเขตส,สเลดเป็ดคนนู้นเเรียกเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกเด็กแว๊น,น,นที่อังเ่าเรียกว่าเด็กแว๊นกูคือวีระบุรุษนักบิดเว้แต่ผู้หญิงก็ยังเป็นสกอยอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรออย่าเรียกสกอยเว้ยแล้วให้เรียกว่าอะไรครับตี้ต้องเท้าแตะแล้วคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจพูด ขอของขันได้3มข้อนะคะค่ะข้อแรกอยากได้อะไรว่ามาขอคิดดูก่อนได้ไหมคะแล้วข้อ2อ่ะข้อแรกหนูยังไม่ได้ขอเลยนะคะอ๋อก็น้องขอคิดแล้วนี่เฮียรวมด้วยเหรอเนี่ยสามสิบตันว่าคมนี้เตรียมรับความสุขแบบสุกคอบ